ที่ครูจะให้ทำก็คือ ถ้าทำหลังจากนี้ก็ได้นะ หมายถึงว่าเรายังมีเวลาอยู่ประมาณ 10-20 นาทีเนี่ยลูก แต่ถ้าไม่ทัน เดี๋ยวครูจะไปสั่งไว้ใน Google Classroom ว่า ให้ส่งของเราเรียนวันอังคารเนาะให้ส่งวันจันทร์ตอน5 ทุ่มเหมือนเดิมก็คือก่อนวันเรียน สิ่งที่ให้ทำนะคะจดนะคะ เอาปากกาเอาดินสอมาจดเด้อ สิ่งที่ให้ทำก็คือ หนูจะเอางานวิจัยจากวันนี้ที่นำเสนอกับครูก็ได้ หรือจะไปหางานวิจัยใหม่ก็ได้ แต่งานวิจัยนั้น ให้เลือกมาหนึ่งเรื่องอีกเหมือนกัน เลือกงานวิจัยมาหนึ่งเรื่องที่ มีส่วนประกอบ ครบ5บท คืองานวันนี้บางงานมันเป็นงานวิจัยในชั้นเรียนมันยังไม่เป็นสากล แต่ทีนี้คือครูอยากให้หนูได้ไปเจองานวิจัยที่มันเป็นสากลจริงๆ ถ้าเป็นงานวิจัยที่เป็นสากลมันจะมีทั้งหมดอยู่5บท มันจะเขียนไว้เลยว่าบทที่1บทที่2บทที่3บทที่4บทที่5เราไปดูในสารบัญเขาก็ได้ นะคะ หามาแล้ว นะ จะต้อง เอาบทที่1ของเขามา บทที่1นะลูก บทที่1จะประกอบด้วย ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา หัวข้อต่อไปจะเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัย หัวข้อต่อไปจะเป็นขอบเขตการวิจัย โทษลูก ตรงวัตถุประสงค์อ่ะหัวข้อถัดมาจะเป็นสมมุติฐานซึ่งมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะ แล้วค่อยเป็นขอบเขตของการวิจัย ทีนี้หัวข้อต่อไปถัดจากขอบเขตของการวิจัยเนาะจะเป็นกรอบแนวคิดการวิจัย ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันคือจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ หัวข้อต่อไป นิยามศัพท์เฉพาะ แล้วหัวข้อสุดท้ายประโยชน์ที่ได้รับ โอเคนะคะ ก็คืองานที่ให้ทำก็คือว่าให้ไปหางานวิจัยที่เป็นสากล มีทั้งหมดอยู่5บท หาไว้ก่อนนะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องส่งครูก็คือบทที่1 มันจะมีบทที่1 บทที่1จะประกอบด้วยความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา มีวัตถุประสงค์ของการวิจัย มีสมมติฐานการวิจัย มีขอบเขตการวิจัย มีกรอบคิดการวิจัย มีนิยามศัพท์เฉพาะ และมีประโยชน์ที่จะได้รับ ทีนี้หามาแล้วทำยังไง หามาแล้วให้วิเคราะห์ว่าตั้งแต่ชื่อเรื่องเขา ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาของเขา วัตถุประสงค์ที่เขาเขียน ขอบเขตการวิจัยทุกหัวข้อที่อยู่ในบทที่1มีความสอดคล้องสัมพันธ์เกี่ยวพัน กันอย่างไร เดี๋ยวครูจะเขียนคำสั่งให้อีกทีนะคะใน Classroom เนาะ คือจะเอางานวันนี้ก็ได้ แต่ถ้างานวันนี้ของหนูมีหัวข้อครบตามที่ครูบอก แล้วก็มีครบ5บท หนูก็ใช้งานวันนี้ก็ได้ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ครบไปหามาใหม่ ไปหามาใหม่ เพราะว่าอย่างที่บอกพอจบวิชานี้แล้วเราต้องได้3บท 3บทก็คือเค้าโครงวิจัย แล้วปีหน้าที่เราจะลงฝึกสอน เราต้องทำบทที่4บทที่5 ครูเลยอยากให้หนูได้เห็นงานวิจัยจริงๆว่ามันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวครูจะพาทำตั้งแต่บทที่1บทที่2บทที่3ไป โอเคไหมคะ
โอเคครับ
เออ
โอเคครับ
นึกว่าเน็ตหลุดไม่มีใครตอบสนองดิฉันเลย <laughs> โอเคนะลูก เดี๋ยวครูไปเขียนคำสั่งให้ใน Google Classroom อีกที แต่ต้องขอเวลานิดนึง เพราะว่าตอนเนี้ยครูจะต้อง ไปเข้าอบรมต่อ เนาะ แล้วก็อาจจะไม่น่าจะเกินทุ่ม ครูจะพยายามลงคำสั่งให้ แต่ถ้าตอนนี้พอหมดคลาสแล้วไปหางานวิจัยเลย แล้วก็ไปเตรียมมาเลยหาบทที่1ของเขามา โอเคเนาะ มีใครสงสัยไหมคะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ผมยังไม่ได้นำเสนอครับ
ไม่เป็นไรครับ หรืออยากจะนำเสนอ
อยากอยู่ครับ
<laughs> ครูขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหม ตอนเนี้ย ทั้งที่อบรมเขารอครูมากเลย <laughs> ครูก็แบบพยายามจะรีบสอนให้ไม่เกินเวลาหนู ว่ามาทีละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทีละ ครูถามเพื่อนก่อนว่าโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคทุกคนไหมลูกที่ครูสั่งงาน
โอเคค่ะ
โอเคครับ